สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเต็มอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เต็มมาแสดงการเปลี่ยนสีของเลนส์ Transition สีเทา สีน้ำตาล สีเขียว เพื่อเป็นไอเดียในการ mix and match สีเลนส์ในหลายๆลุคครับ ไปดูสีแรกกันเลยครับ ลุคสีเทาเป็นลุคที่เรียบง่าย uncomplicated style เหมาะทั้งลุคทำงาน หรือจะเป็น everyday look สำหรับการ outdoor ที่ต้องออกไปเจอแสงแดด สีเทาถือว่าตอบโจทย์ความเรียบเท่ในทุกโอกาสได้อย่างดีเลยครับ อีกทั้งเลนส์ยังมีคุณสมบัติในการปกป้องดวงตา จากแสงสีน้ำเงิน รังสี UVA UVB ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ถือว่าจบครบในเลนส์เดียวเลย ติดตามการเปลี่ยนสีน้ำตาลและสีเขียวได้ในคลิปหน้า ติดตามชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ